นี่ครับ มาถึงแกก็นั่งอยู่แล้วนะครับ มาเมื่อไหร่ก็เจอนะครับ เจ้าถิ่นนะครับ เจ้าถิ่น วันนี้น้ำขึ้นเยอะนะครับนี่ครับ โอ้โห เยอะมากเลยน้ำ จะเป็นยังไงครับ จะมีปลาใหญ่เข้าไหมอะไรก็ยังไม่รู้นะครับนะนะ เดี๋ยวมาติดตามชมกันครับ
สวัสดีครับ มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับคนชอบตกปลา channel นะครับ วันนี้ก็พามาตกปลานิลนะฮะ ตกปลานิลหมายบ่อลูกรังครับ ช่วงนี้ไปหมายคลองก็ นั่งไม่ค่อยได้นะครับ เนื่องจากน้ำหลากนะฮะ ตามข้างๆคลองก็ช่วงนี้น้ำท่วมน้ำหลากหาที่ตกยากครับ ก็เลย พามาตกปลานิลกันไปก่อนนะครับ วันนี้ก็จะตกในระยะ สองจุดเจ็ด นะฮะเป็น balance แตะสองตะขอนะครับ สาย main ก็ สองจุดห้า สายหน้า สองจุดศูนย์ ครับตัวเบ็ดก็ ศูนย์จุดแปด นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูนะครับว่าจะมี ปลาใหญ่เข้ากินไหมจะมีปลาเล็กเข้ากินสักกี่ตัว จะเป็นไงก็มาติดตามชมกันครับนะนะ
ไปครับไปครับมีอาการครับ ส่วนมากจะเป็นอาการถอนอย่างเดียวครับปลาเล็ก ไม่ค่อยมีตอกนะครับ จึ๊บถอนครับนะโดนครับนี่ครับปลาเล็กครับโดนครับโดนโดนโดน อ๋อนี่ครับมาแล้วครับ อืม นี่ครับนะ ส่วนมากจะเป็นอาการถอนนะครับปลาเล็กกินแล้ววิ่งขึ้นนะครับไม่ค่อยมีตอกนะครับ ปลาเล็กครับมาแล้วครับแต้มแรก ของใหญ่มีนะครับแต่หวังยากครับดูแล้ว วันนี้ใช้เหยื่อแซนด์วิชนะครับ ลำสอดไส้ไส้เดือนนะครับ ไปแล้วครับไปแล้วครับมีอาการแล้วครับ นี่ขยับมาถอนแล้วครับนะถอนถอนถอน ปึ๊กล้มแล้วครึ่งนึงโอ้ยโดนแล้วครับแบบนี้แค่นี้ก็โดนแล้วครับไม่ยากครับ อืมสวยๆเลยเห็นไหม นี่ครับสวยๆเลย นิดเดียวก็ถอนแล้วครับปุ๊บปุ๊บปุ๊บขึ้นมาเบาๆก็โดนแล้วครับโอเค วันนี้ไซส์ไม่ค่อยขี้เหร่เท่าไหร่ครับ ถอนแล้วครับถอนแล้วครับนะโดนแล้วครับโอ้โหตัวเล็กมากครับตัวนี้ปล่อยครับตัวนี้ปล่อย เล็กครับเล็กครับ ปล่อยไปเลยครับ เล็กจัด ปืด ปืด เดินแล้วครับเดินแล้วครับปืดลงครับนะโอ้โหไม่โดนครับตัวนี้ ถอนล้มเลย ปลาเล็ก เยอะจัดครับโอ้ยลงไปก็กินเลยครับนะ โดนแล้วครับแบบนี้ถอนครับถอนถอน โอ้ยใส่ โอ้โห มาแล้วครับ ตัวเล็กเข้าครับมาแล้วครับโอ้โห วิวสวยนะครับ ต้นหญ้าหน้ากล้อง <laughs> อึ๊บโดนแน่นะถอนนี่แล้วครับโอ้โหโดนครับโดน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  นี่ครับถอนแต่ละทีนะครับ ลงไปแป๊บเดียวถอนนะครับนะ ถอนครับถอนโดนอยู่ โอเค ไปครับไปครับถอนนะล้มครับนะล้มแล้วครับโอ้ยล้มก็โดนแล้วครับนี่ครับล้มครับโอ้โหเล็กจัดเลยโอ้โห <laughs> ล้มเลยครับนะแบบเนี้ยดูดิ โอ้โหล้มเลยครับ ล้มก็ไม่เป็นไรเก็บไว้ก่อนครับปล่อยกันทีหลัง ไปครับนะถอนถอนแล้วครับโดนครับถอนครับเออถอนแล้วถอนแล้วใสสวยมากโอ้โหชอยใช้ได้ครับตรงนี้โอ้โหโอ้โหโอ้โหใช้ได้อยู่ นี่ครับ ถอนครับถอนไซนี้ ถอดลมแล้วครับนะไซส์สวยมั้งครับตัวนี้วัดไปเรื่อยครับวัดไปเรื่อยโอ้ยโอ้ยไซส์ดีครับไซส์ดีครับดีขึ้นมาเรื่อยๆโอ้โหเอาได้อยู่เอาได้อยู่ นี่ฮะไซส์ดีแล้วครับ ไซส์นี้เอาได้นะครับเนี่ยพอได้อยู่ครับ ไซส์นี้พอได้ทอดนะครับถ้าเก็บไปนะครับ โอเค ตั้งเจ็ดตกสามนะฮะ balance แตะ ถอดแล้วครับล้มแล้วครับนะล้มแล้วครับโดนครับโอ้ยตัวสวยครับตัวสวย เอามาไซส์นี้ตัวสวยอยู่ครับ นี่ครับ กินปุ๊บถอนล้มเลยครับทุ่นล้มปึ้งเลยโอเควัดติดเลยครับโอเค เอ้ยไปเลยครับนะโอ้โดนไหมครับโดนครับโอ้โหคาบวิ่งครับอย่างเงี้ยถ้าไซส์คาบวิ่งเอาไม่ได้เลยครับนี่ครับต้องปล่อยทันทีครับตัวนี้ นี่ครับทุ่นลงยังไม่ถึง พื้นเลยครับคาบเลยครับพอลงปุ๊บคาบปุ๊บเลยวิ่งโอ้โหเอาไม่ได้ครับนี่เล็กกว่านิ้วโป้งมืออีกครับ ไป ปึ๊บ ปื๊ดกดครับนะปื๊ดโดนครับตัวนี้ไซส์สวยครับ นี่ฮะกดโอ้สองตัวพร้อมกันเลยครับไซส์สวยเลยกินคู่เลยครับโอ้โห ผมนึกว่าไซส์สวย ตัวเท่ากันเลยครับนี่ครับ ก็โอเคครับ นี่ฮะแพ็คคู่มาเลย เดี๋ยวต้องไปปล่อยคลองบ้างดีมั้งจะได้ไปทั่วๆไปให้มีทุกทุกคลองปลานิล <laughs> เอาครับนะมีอาการครับจืดถอนไว้สุดไว้ ยังครับต้องรออีกครับรอสุดเลยครับปื๊ดอืดผ่าเดินแล้วครับตัวเล็ก ปื๊ด ไปครับโดนครับโอ้โหสวยงามครับตรงนี้ มาแล้วครับโดนครับตัวสวยครับใช้ได้ครับ นี่ครับใช้ได้ใช้ได้ ตัวนี้ใช้ได้นะใช้สวยขึ้นมาหน่อย ถ้าล่อปลาเล็กก็จะเข้าเยอะนะครับนะ กดแล้วครับไปแล้วครับไปแล้วครับเอาไง ปื๊ด ถอนครับโอ้โห ถอนที่สวยแต่เล็กจริงๆ โอ้ย เนี่ยถอนสวยอยู่ครับแต่ตัวไซส์ไม่ใหญ่ครับนะโอ้โห เซ็งเลย เอาไงไปไหม ปึ๊ดโอ้โหเอาเอาลีลาจัดมันถอนอะไรอย่างนั้นน่ะ <laughs> เย็ดเข้ มึงเอาไงเอากดอีกครับกดอีกครับกดกดกดปื๊ดลึกจัดครับน้าโดนครับไซส์สวยมั้งตัวนี้สวยครับสวยสวย โอ้โหสองตัวผมว่าแล้วตัวแรกถอนตัวหลังกินครับสวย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 อ๋อสองตัวที่สวยเลย <laughs> ดีครับที่สวยอยู่ อืมสวยเลย สองตัวครับที่สวยที่สวยโอเค นี่ครับไซส์ดีขึ้นครับ ไซส์ดีขึ้นหน่อยครับสวยๆเลย โอ้โหคนชั่วครับแบบนี้ ทุ่นไม่ลงเยอะครับน้ำไม่ลงเลยครับ ทุ่นไม่ลงนะครับแต่มันก็กินนะครับมันเป็นปลาเล็กครับโอ้เอารอมันลากอย่างเดียวครับ เปิดเปิดมันต่อครับทุ่นไม่ลงฮะเอาไง เอาไงเอาไง ลงแล้วครับมาโดนแล้วครับเล็กจัดครับถ้าทุ่นไม่ลงนะครับนี่นะครับเอาไม่ได้ครับโอ้โหผมกะแล้วว่าทุ่นมันไม่ลงเอาไม่ได้เลยโอ้โหดูตัว นี่ครับทุ่นไม่ลงจากตัวเล็กกว่านิ้วโป้งมือครับนะทุ่นไม่ลงนะครับเนี่ย โยนไปแล้วทุ่นไม่ลงนะโอ้ยปล่อยครับปล่อยไม่ต้องเก็บแล้วครับแบบนี้ เอาปล่อยไปเลย เอาเอาไงเอาไง โอ้ยถอนแล้วครับล้มแล้วครับล้มแล้วครับโดนถ้าล้มแบบนี้โดนครับนะโอ้ยลงไปล้มเลย โดนครับ ล้มเลยครับ <laughs> นี่ครับปลาเล็กครับลงไปก็ล้มเลยครับหงายท้องปึ้งเลยครับปล่อยครับตอนนี้ หวังว่าจะมีปลาใหญ่ฟุกเข้ามาสักตัวนะครับนะจะช้าหรือเร็วแค่นั้นเองครับ เดี๋ยวมันต้องมีครับมีเล็กมันต้องมีใหญ่ครับ โอ้ยลากครับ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 เดินหลุดแล้วโดนครับครับน้าลากตรงนี้โดนครับโอ้ยพาเดินเลยครับ พาเดินลากนะครับโอ้ย สุดท้ายมันก็เข้ามากินนะครับ <laughs> สนุกสนานกันไปครับนะ นี่ครับ โอ้โหพาเดินนะครับปืดปืดปืดลากเลย
กินไหมกินไหมเอาไว้ลงไปกินเลยครับนะเอาเอาอุ๊บโอ้ยโดนครับต้องใส่จะเล็กจัดอีกแล้ว โอ้โห โดนครับถอนพวดเลย นี่ฮะไซส์นี่เล็กจัดครับ โอ้โหลงไปพวดเลยเอาเอาเอาไงเอาไงเอาไงปุ๊บโอ้ยถอยแล้วเอาอีกทีอืดผาเดินเลยครับ เล็กแล้วพาเดินเลยโอ้ย เอาไซส์สวยครับตัวนี้พอได้พอได้ โอ้โหคาบวิ่งเลยครับ คาบวิ่งคาบวิ่ง นี่ครับลงไปปุ๊บคาบวิ่งเลยไซส์พอได้ครับ ใหญ่ขึ้นมาหน่อย กินเลยครับนะถอนเลยครับโอ้โหอืดถอนแล้วครับยังรออีกหน่อยรออีกหน่อยเผื่อได้สองตัวอืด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 ล้มไปแล้วล้มล้มตุ้มล้มแล้วครับโอ้โหล้มยังไม่โดนครับนะตัวเล็กจัด เอ็ดเค เล็กเกิน ไม่อืดอืดโดนครับนะถอนแล้วครับโอ้โหโดนสองตัวเลยครับโอ้ตัวเดียวครับตัวเดียวหลุดไปตัว โดนครับโดนนี่ครับ โดนพ่อมึงอยู่นู่นไม่ได้พูดไม่ได้ยินแล้ว เฮ้ย วืด แบบไม่โดนครับโอ้โหโดนครับโดนโดนโดน นี่ครับนะแบบนี้โดนครับ สวยๆอยู่ ถ้าลงถึงพื้นได้ก็ใสสวยนิดถ้าลงถึงพื้นไม่ได้ก็ใสโอ้โหเล็กจัดเลย เอาไงดี เอาแล้วครับเอาแล้วครับลงแล้วครับ สวยๆครับน่าจะสวยครับอันนี้กดสวยๆไหมโอ้โหเหมือนจะสวยโหตัวน่าเกลียดจริงๆเลย ตายตายนึกว่าใหญ่ โอ้โหดึง เหมือนปลาใหญ่ครับนะโอ้โหเล็กกว่านิ้วโป้งมืออีกโอ้ย หวังไว้คงสักไม้คงได้เจอถอนแล้วครับโอ้โห เอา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 โอ้โห นี่ครับ ลงเป็นโดนครับนะ ชั่วโมงนี้ ไปไปลงไปกินแล้วถอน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 โดนครับนะโอ้ยสวยเลยครับโดนครับโดนโดน นี่ครับลงไปก็ ถอนเลย โอเค ถอนครับถอน ลงไปก็กินนะครับ ตึบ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 ล้มไปเลยครับล้มแล้วครับล้มให้วัดครับโดนครับนะอ๋อ รอล้มอย่างเดียวครับ นี่ครับ โอ้โหทุ่น ปลาเล็กกินแบบนี้นะครับ <laughs> ไม่ต้องไปรอตอกนะครับปลาเล็ก บาลานซ์แตะตอกไม่ได้กินนะครับ รอถอนครับคาบถอนวิ่งครับล้ม โอเค ล้มแล้วโอ้โหโดนตัวขนาดนี้ถึงว่าวัดไม่โดนหลายทีแล้วนะตัวขนาดนี้เนี่ยดูดิโอ้โหวัดไม่โดน <laughs> ฟางลงน้ำไปเลยครับแบบนี้ ปึ๊บปล่อยไปก่อน ไป ใหญ่จัดใหญ่จัดอ้าวถอยแล้ว ปลาอะไรโดนอีกแล้วโอ้ยตัวนี้พอได้ครับโอเคเอาเอานี่ครับ หย่อนลงไปโดนหย่อนลงไปโดนเลยโอ้ย เอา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  ล้มแล้วครับตัวใหญ่จัดโอ้พอใช้ได้อยู่ โดนทุกเม็ดครับ เอา เออ โดนครับนึกว่าจะไม่โดนโอ้โหตัวเล็กก็ยังโดนครับโอ้โห ปุดหายไปแปดด้านแล้วนะลงมาก็ยังโดนอยู่ เอาไงเอาไงลงไปก็กินเลย เล็กใหญ่ไม่รู้ครับวัดไว้ก่อนครับ พุกพุกมาก็เป็นใหญ่ได้นะครับ <laughs> อุ๊บให้กำลังใจตัวเองครับโอ้โหดูดิครับเนี่ยแต่ละตัว โอ้ยเอาไม่ได้เอาไม่ได้เลยดูดูดูโอ้ยตายตายตาย โอ้ปล่อยครับไม่ต้องไปดูมันเลย อืม ปื๊ดปื๊ด ยังไงดี ยังไงดียังไงดีโอ้โห โดนครับโดน วัดยังไงก็โดน ถึงยังไงก็โดน วัดเป็นโดนครับ <laughs> เอาล้มเลยครับลงไปดูแล้วไม่ถึงพื้นครับไม่ถึงพื้นแล้วนะเอาลงไปกินเลยเอา โอ้ยไม่ไหวไม่ไหว ไม่ไหวจะวัดครับแต่ก็ต้องวัดครับเอา เออ หวังไว้ว่าใหญ่จะหลงมา หวังไว้ว่าใหญ่จะหลงมา เออโอ้ยถอน โอ้ยล้มล้มอีกแล้วดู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  ดูล้มแต่ละตัวครับนะถ้าล้มนะครับนี่ครับโอ้โห นั่งรอเธอตั้งนานแล้วนะ เมื่อไหร่ใหญ่ๆจะลงมา อ๋อถอนปื๊ด เออ ใส่โลโอ้โหเลยเราใส่โลโอ้โหเลยเรา อึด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  เนื้อ ใส่โลโอ้โหเลยเราโอ้ยใส่สวยขึ้นมาหน่อยครับแม่ ยังมีลุ้นครับนะใส่สวยยังพอมีนะครับอย่างเงี้ยครับ ใส่แบบนี้โอ้โหพอดีเลยครับทอดราดพริกนะครับนี่สุดยอด นะท่านใดยังไม่เคยกินก็ไม่รู้นะครับ ผ่าหลังทอดราดพริกโอ้โหอย่าบอกใคร เออ โอ้ยดึงตรงนี้เออชาติไหนจะติดคราบลอยขึ้นมาแล้ว อืดถอนขนาดนี้ต้องโดนแล้วครับโอ้โหพอได้พอได้เอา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  นี่ครับนะ วัดยังไงก็โดน <laughs> เอาไปแล้วไปแล้วไปแล้วโดนไหมโดนไหมปืดเอาโดนอีกแล้วครับโอ้ยังไงก็โดนครับ เมื่อไหร่ก็โดน กินยังไงก็โดน อ๋อโดนกับทุกเม็ด อืด ปึ๊ดโดนครับนะมาแล้วนี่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 สวยงาม โดนครับโดนโดนโดน โดนโดน เกะกะครับสาย ไม่ใส่ก็ไม่ได้ครับเพราะมันมีใหญ่ โอ้ยแต่เล็กเยอะครับ เวลาเล็กเข้าเกะกะในการวัดเลยครับ แต่ถ้าใหญ่มาจะทำยังไงครับไงก็ต้องใส่ไว้ครับเซฟ เพราะว่ามันมีของใหญ่ ไปครับไปครับลงกินครับลงกิน อือ โดนครับนะไซส์สวยแล้วครับพอได้มั้งครับตัวนี้โอ้โหตัวนี้สวยขึ้นมาหน่อยครับอือใช้ได้ใช้ได้ นี่ครับไซส์สวยนะครับตัวนี้ สามนิ้วครับโอเคครับเข้าเป้าครับสามนิ้ว อืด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 ไปแล้วไปแล้วเอาเอา กินจะจ่าไปเลยครับไม่ต้องรีบ ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบไปแล้วครับไปแล้วครับวิ่งวิ่งไปแล้วครับโดนอย่างนี้โดนไหมโอ้โหเล็กจัดครับโอ้โห ปล่อยครับตัวนี้ โอ้โหไม่ต้องรีบครับนะสองนิ้ว โอ้ย ถอนครับถอนครับถอนครับ เออ ถอนช้าๆครับนะไซส์สวยมั้งครับอย่างนี้โอ้โหสองตัวเลยครับ ปลาทูครับถอนช้าๆครับปลาทู อันนี้ครับถอนช้านะครับ ถอนไม่เร็วครับมาปลาทูเลยครับ นี่นะถอนถอนช้าๆครับถอนไม่เร็วมากนะครับขึ้นมาเลยปลาทู สวยงาม เออ บุ๋งโดนครับนะถอนเงี้ยก็โดนเอากี่ตัวสองตัวเยอะเอาตัวเดียวครับโอ้โหได้อยู่ได้อยู่ นี่ครับนี่ครับ สวยๆเลย เจ๊กไปครับไปครับ ปื๊ดโดนครับโดนครับนะสวยครับถอนครับ ถอนครับที่สวยครับถอนเลย นี่ครับ ไปครับไปครับถอนไหมกดครับกดกด ปื๊ดโดนครับนะโดนอีกแล้วครับถอนครับถอน โอ้ถอนได้สวยเลยครับ สวยงามครับ เอาหายไปแล้วครับหายไปแล้วครับปื๊ดโดนไม่โดนครับนะโดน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 โอ้โหตัวใหญ่จัดครับ โอ้โหดู ดู โอ้โหเป็นฝอยเลย ไปเลยต่อเลยอึ๊บดึงครับดึงครับวิ่งเลยครับใหญ่ไหมวิ่งขนาดนี้โอ้โหเหมือนใหญ่ครับไม่ใช่โอ้โหใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่ สวยอยู่ครับนะสวยอยู่ โอเค โอ้ยวิ่งงั้นจะวิ่งดิ ตั้งใจกินดีๆหน่อยเอาเอาลงไปแล้ว ปุ๊บโดนแล้วโดนแล้วนะโดนแล้วโดนแล้วโดนแล้วโอ้ยลงไปวิ่งเลย นี่ครับสวยงาม สวยงามครับลงไปวิ่งเลยโอ้โหสวยๆเอาไงวิ่งไงเหรอวิ่งเลยป่ะวิ่งเลยป่ะวิ่งเลยป่ะวิ่งโดนดิครับวิ่งก็โดนดิครับเอาแล้วครับมาอีกแล้วสวยๆครับนะ นี่ครับ แต้มสวยๆมือ ถอยครับนะโดนครับโอ้ย แหม ลงไม่ถึงพื้นทั้งปีนี่ครับโดนอีกแล้วโดนทุกตัว ไปครับไปครับวิ่งแล้วครับปิดปีดปิดปีด ถอนล้มเลยครับถอนล้มโดนครับนะคาบวิ่งครับโอ้โหคาบวิ่งคาบวิ่ง ลงปุ๊บข้ามวิ่งขึ้นเลยครับ ล้มเลยทุ่น นี่ครับ คาบวิ่งคาบวิ่งคาบวิ่งปีดเรียบร้อย มาดูปลารวมกันครับนะนะปลารวมวันนี้นะครับครึ่งวันครับ เอ้า โอ้โห กระชังรั่วครับหายหมดเลย เจ๊งเลยครับ
หมดเวลาแล้วครับนะนะ มาถึงตอนนี้ก็ครึ่งวันพอดีนะครับ ตามที่ตั้งเป้าไว้นะว่าครึ่งวันเลิกนะครับ ปลาใหญ่ไม่มีมาเยือนเลยนะครับ ก็ ต้องรอกันต่อไปนะครับกับหมายนี้นะครับถ้าจะเอาปลาใหญ่ก็ยากนิดนึงครับ ช่วงนี้ก็พายุเข้านะครับฝนฟ้า แรงนะครับ ออกตกปงตกปลาก็ระวังกันด้วยนะครับนะนะ หมายคลองก็น้ำหลากน้ำไหลนะครับ ก็หาที่ตกยากครับ ก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้นะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยครับ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ